ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ pick a card ในหัวข้อ เซนส์คุณดีแค่ไหน มาเช็คกันดูนะว่าลางสังหรณ์เซนส์หรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นสื่อสัมผัสของคุณนั้น มันมีปฏิกิริยาที่ดีมากแค่ไหนนะคะสำหรับการใช้ชีวิตในปัจจุบัน บางคนอาจจะมีเรื่องของเซนส์สัมผัส จิตสัมผัส หรือว่าอะไรที่สื่อสารกับดวงวิญญาณ หรือแม้กระทั่งเรื่องราวในอนาคตข้างหน้า การมีลางสังหรณ์เรื่องราวล่วงหน้าที่คุณเองนั้นก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนหรือว่ายังไงก็ตามนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่คุณทำอะไรไปโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วจู่ๆผลลัพธ์มันก็อ้าวนี่มันคือสิ่งที่ฉันเคยคิดเอาไว้นี่นาอะไรประมาณนั้น เราจะมาดูกันว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ คุณมีอยู่ในตัวของคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ และที่สำคัญมันเป็นการดูดวงโดยรวม หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไปนะคะ ถือว่าดูเป็นอรรถรสกันไปเนาะ และที่สำคัญเราก็จะมาทำ pick a card อย่างนี้ให้เรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ รวมทางพูดคุยคอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าตุ๊กตาแต่ละกองหรือว่าไพ่แต่ละกองนี้เขาจะสื่อสารกับคุณในรูปแบบไหนเรื่องของเซนส์ของคุณนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมทำสมาธิก่อนเลือกกองไพ่ทุกครั้ง เพื่อให้มันตรงกับจิตสัมผัสของคุณได้มากที่สุดนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันเลยนะคะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งในหัวข้อ เซนส์คุณดีแค่ไหน เราจะมาดูนะคะว่าสื่อสัมผัสจิตสัมผัสอะไรทั้งหลายของคุณนั้น ในคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยคุณมีอะไรบ้างและมันเป็นลางสังหรณ์ที่อยู่ในระดับไหนนะคะสำหรับการดูดวงนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นการดูดวงโดยรวมอย่าอินมากจนเกินไป และขอให้ดูเพื่อเป็นอรรถรสในการเอ่อเช็คว่าคุณนั้นมีเซนส์มีสื่อสัมผัสอะไรพวกนี้บ้างหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีในเรื่องของอาอาจจะเป็นจิตวิญญาณที่เรียกได้ว่าเคยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมานานนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความใจบุญสุนทาน ชอบการที่จะให้หรือว่าการที่จะใช้จ่ายเรื่องของเงินให้กับคนอื่นนะคะ อาจจะเป็นสายเปย์ก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนที่พร้อมจะให้กับคนหมู่มาก หรือว่าแม้กระทั่งคนรอบตัวคุณค่อนข้างจะเยอะนะคะและบางทีคุณก็จะมีในเรื่องของลางสังหรณ์หรือว่าความรู้สึกในใจของคุณบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าแบบเออมันเหมือนกับมีอะไรที่มันรู้สึกว่าฉันจะต้องทำสิ่งเหล่านี้แหละ รู้สึกว่าฉันจะต้องไปอย่างนี้แหละ มันเหมือนมีข้อความจากจักรวาลที่ส่งมาให้คุณนะคะ บางคนอาจจะถึงขั้นมีความฝันมีนิมิตอะไรบางอย่างที่มันเกิดก่อนล่วงหน้าก็ได้นะคะ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามอะค่ะ มันเหมือนกับมีไพ่แบบ Chariot เนาะ อัศวินนักรบเขาขึ้นมาเพื่อบอกว่าถึงแม้คุณจะมีเซนส์เหล่านี้อยู่ แต่ว่ามันมีบางอย่างนะคะ ที่มันเป็นขั้วตรงข้ามที่คุณกำลังบล็อกพลังงานเหล่านี้ค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของกิเลสตัณหา หรือว่าความรู้สึกหลงไหลได้ปลื้มนะคะ เพราะว่าขึ้นเดวิลมานะคะ อาจจะมีพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรเก่า หรือแม้กระทั่งอะไรที่คุณนั้นไม่ได้ทำในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ หรือสิ่งที่มันจะสนับสนุนให้เซนส์ของคุณ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาสื่อถึงคุณได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้พลังงานเหล่านี้มันถูกบล็อกเอาไว้นะคะ แล้วเขากำลังบอกว่า ให้เรียกมันกลับคืนมาด้วยไพ่ Oracle นะคะ ขอให้คุณนั้นเรียนรู้ที่จะสื่อสารหรือว่าทำความเข้าใจกับเสียงภายในใจของคุณให้มากขึ้น ไม่ว่าอะไรก็ตามอะค่ะที่คุณรู้สึกถึงมันหรือว่าความฝันต่างๆนะคะ คุณอาจจะจดมันไว้หรือว่าบันทึกมันให้เป็นการเตือนความทรงจำถึงสิ่งที่คุณนั้นจะได้เจอในอนาคต หรือแม้กระทั่งบางคนนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของจักระต่างๆในร่างกายนะคะ อาจจะไม่สมดุลในเรื่องของจิตใจ ใครที่เรียนรู้ในเรื่องของจักระก็สามารถไปตรวจเช็คได้นะคะ ทาง Google หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะดูว่าคุณนั้นมีอะไรบางอย่างที่บล็อกคุณไว้ อาจจะเป็นความกังวลความคิดเยอะ ความเครียดการไม่เชื่อใจในสิ่งที่เรียกว่าเสียงหัวใจของตัวเองอะค่ะ การไม่เชื่อเสียงเหล่านั้นมันทำให้พลังงานเหล่านี้มันถูกบล็อก แล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าเซนส์ของคุณมีนะ แต่ว่ามันไปไม่ถึงจุดที่ควรจะใช้ได้ดีกว่านี้ เหมือนมันยังรอการทำความสะอาดการล้างพลังงานที่มันรบกวนสิ่งเหล่านี้เอาไว้อยู่ ซึ่งอาจจะต้องไปทำในเรื่องของการนั่งสมาธิ การฟังเสียงของตัวเอง การจดบันทึก รวมทั้งการที่คุณนั้นเจริญเรื่องของสติในระหว่างวัน ไม่หลงมัวเมาไปกับเอ่ออารยธรรมของโลกเรื่องของการแบบอยากมีอยากได้กิเลสตัณหาอะไรพวกนี้มากจนเกินไปอะค่ะ มันก็อาจจะทำให้เซนส์ตรงนี้มันเปิดแล้วก็ทำความสะอาดพลังงานจักระได้นะคะ และ เชื่อว่าหลังจากนั้นนะคะ คุณจะเป็นคนที่ใช้เซนส์พวกนี้ได้ดีแล้วก็คล่องมากขึ้น บางคนอาจถึงขั้นที่แบบไปมีเรื่องของเซนส์สัมผัสจิตวิญญาณหรือว่าการดูดวงอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากคุณไม่ได้อยากจะเห็นผีหรืออะไรประมาณนั้นก็ใช้วิธีการปฏิบัติแบบศาสนาพุทธเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ เพราะว่ามันเป็นการเจริญสติอยู่กับตัว แล้วเราไม่ได้หวังที่จะเข้าฌานหรืออะไรประมาณที่ไปสัมผัสถึงโลกหลังความตายอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ยังไงก็ตามนะคะ การดูดวงนี้ก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไป สำหรับกองนี้นะคะ ถ้าให้เปอร์เซ็นต์เต็มร้อยเนี่ย น่าจะได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหลือวิธีการทำความสะอาดจักระของคุณนะคะ ให้การตื่นรู้นี่มันเป็นไปได้ง่ายแล้วก็ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอหน่อยนะคะ พูดคุยกันมาในคอมเมนต์ได้นะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟัง แล้วก็สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่สองสำหรับ pick a card ในหัวข้อเซนส์คุณดีแค่ไหนนะคะสำหรับเซนส์นะคะในเรื่องของสื่อสัมผัสหรือว่าลางสังหรณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันโดยที่เราเองไม่ได้สังเกตหรือว่าไม่ได้รู้ตัวนะคะมันอาจจะมีอยู่ในตัวของคุณอยู่แล้วตั้งแต่ ไหนแต่ไรนะคะแต่ว่าบางทีเราจะมาเช็คกันดูก่อนนะว่าคุณนั้นมีมากน้อยแค่ไหนสำหรับ pick a card ในเรื่องนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะใช้ชีวิตแบบเต็มที่กับชีวิตนะคะเป็นสายลุยสายบู๊เป็นคนที่ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรในชีวิตคุณก็ยินดีที่จะจัดการกับมันทั้งหมดนะคะเป็นคนที่ไม่ยอมคนด้วยนะตัดสินใจอะไรตามเหตุผลตามสถานการณ์นะคะถ้าหากคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องยอมหรือว่าจะต้องเสียผลประโยชน์คุณก็พร้อมที่จะไฟท์นะคะพร้อมที่จะตัดขาดนะคะเรียกว่าเป็นคนที่แบบเอ่อเรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันเนาะเป็นคนที่ไม่ยอมที่จะเสียในเรื่องของเอ่อการมีสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลนะคะไม่ยอมให้ใครมาลบล้างสิทธิประโยชน์ของตัวเองนะคะรวมทั้งอะไรก็ตามนะคะที่คุณนั้นจะทำเพื่อให้มันประสบความสำเร็จนะคุณก็จะไม่เกี่ยงแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะลุยกล้าเสี่ยงกล้าทำในหลายๆเรื่องอะค่ะแล้วคุณก็เป็นคนที่มองโลกในแง่บวกนะอาจจะเป็นคนที่มีความแบบ สบายใจกับเรื่องอะไรแล้วก็จะไม่ค่อยเก็บเรื่องราวที่มันทุกข์ๆมาไว้กับตัวมากเท่าไหร่ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับการปล่อยวางจิตใจให้มีความสุขไม่ว่าจะเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคอะไรในชีวิตนะคะคุณก็จะไม่ทำให้ตัวเองอะจมอยู่กับปัญหานานจนเกินไปเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นกล้าหาญกล้าคิดกล้าทำ ส่วนในเรื่องของเซนส์ของคุณเนี่ยค่ะด้วยความที่คุณเป็นคนที่เอ่อเรียกได้ว่ามีความแบบตรงไปตรงมาชัดเจนนะคะแต่มันยังขาดอยู่เอ่อหนึ่งถ้วยอะค่ะก็คือมันมีเก้าถ้วยขึ้นมาแล้วแหละแต่ว่ามันยังขาดอยู่อีกหนึ่งถ้วยนะมันเหมือนกับ เอ่อไพ่ออราเคิลเขาบอกว่าเอ่อเป็นหญิงนักรบเนาะเป็นคุณเป็นคนที่แบบไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะคุณเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงกล้าลงมือแต่ว่าในเรื่องเหล่านี้ค่ะด้วยความที่คุณใจเร็วใจร้อนแล้วก็พยายามที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนให้มันเห็นผลบางครั้งคุณลืมที่จะใส่ใจในเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของการตระหนักรู้การพักผ่อนบ้างนะคะบางครั้งในกลุ่มนี้ค่ะเรียกได้ว่าขึ้นแต่ไพ่ไม้กับไพ่ดาบขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะเพราะงั้นเป็นคนที่จริงจังเด็ดขาดมากแล้วก็นักสู้จริงๆเป็นคนที่มีเลือดนักสู้อะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้บางครั้งมันไม่ได้ทำให้เซนส์ของคุณนะมันเปิดเพราะว่าคุณมีความแบบเร่งรีบกับชีวิตมีความใจร้อนมีความอยากจะให้มันไปให้มันถึงให้มันเร็วอะไรอย่างเงี้ยพอเซนส์เนี่ยมันเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยบางครั้งด้วยความที่คุณน่ะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแบบเร็วๆชัดเจนต้องการผลลัพธ์เซนส์มันก็เลยไม่สามารถที่จะเอ่อมาสนับสนุนอะไรคุณได้ในจุดนี้เพราะว่าคุณเหมือนกับไม่ได้รับฟังในสิ่งที่เขาพยายามจะบอกหรือสื่อสารกับคุณเหมือนกับคุณตัดขาดพลังงานการสื่อสารตรงนี้ออกไปเลยอะค่ะ มันก็เลยทำให้จิตวิญญาณหรือว่าจิตใต้สำนึกที่คุณมีนะมันไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์เลยในส่วนนี้เรียกได้ว่าทำด้วยสมองอย่างเดียวไม่ได้ใช้หัวใจหรือว่าการแบบใช้จิตวิญญาณในการทำสิ่งไหนอะค่ะคุณมักจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยการคิดวิเคราะห์การใช้สมองการใช้หลักการเหตุผลแต่ว่าในเรื่องของจิตวิญญาณหรือว่าความสื่อสารที่แบบ สบายๆเขาต้องการความแบบสบายๆใจเย็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปการแบบฟังเสียงหัวใจให้ชัดเจนแต่ว่าคุณก็จะมีแบบขั้วตรงข้ามกับสิ่งเหล่านี้ไปเลยอะเหมือนกับทำให้การที่คุณนั้นเร่งรีบในชีวิตการที่คุณนั้นมัวแต่พยายามจะมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรฉันก็จะฝ่าฟันไปให้ได้มันเป็นข้อดีนะคะแต่ว่ามันจะไปบล็อกจิตวิญญาณหรือว่าเซนส์สัมผัสทำให้คุณนั้นไม่สามารถที่จะเอ่อฟังเสียงหัวใจของคุณเองได้ชัดบางครั้งคุณ เลือกเป้าหมายแล้วคุณก็คิดว่าเนี่ยฉันจะต้องไปให้ถึงมันให้ได้ไม่ว่าจิตวิญญาณของคุณนั้นจะเรียกร้องภายในว่าแบบมันไม่ใช่มันมาผิดทางคุณไม่ใช่ทางนี้แต่คุณก็จะไม่ฟังเขาแล้วคุณก็จะทำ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 ถึงแม้จะมีความทุกข์ใจถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาคุณก็จะคิดว่าเออนี่ก็คือบททดสอบและฉันมาถูกทางแต่จริงๆเหมือนจิตวิญญาณเขาพยายามจะสื่อสารกับคุณอยู่หลายครั้งแต่คุณไม่ได้รับฟังหรือว่าไม่ได้เปิดใจที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะมันก็เลยทำให้เซนส์สัมผัสของคนกองนี้ค่ะเรียกได้ว่าอาจจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือมันมันน้อยกว่าคนอื่นน่ะทั้งที่มันก็มีอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าการใช้ชีวิตหรือว่ารูปแบบการคิดของคุณนะมันบล็อกสิ่งเหล่านี้เอาไว้อะค่ะ เพราะงั้นไพ่ Oracle เขาก็เลยบอกว่าอยากจะเรียกร้องให้คุณนั้นกลับมาเผชิญหน้ากับ เอ่อเสียงที่อยู่ภายในใจของคุณนะคะรับฟังเขาให้มากขึ้นรู้สึกปลอดภัยที่จะทำตามเสียงหัวใจของตัวเองมากกว่าการมองที่หลักการหรือเหตุผลมากจนเกินไปบางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องยากเนาะถ้าเราใช้ชีวิตมาแบบมีตรรกะสูงตั้งแต่แรกอาจจะเริ่มต้นด้วยการแบบ ตื่นเช้าฟังเสียงเอ่อซาวพวกที่มันสบายๆพวกเพลงเปียโนพวกโมซาร์ทอะไรพวกนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็ลองทำชีวิตช่วงเช้าให้มัน slow life บ้างเล็กน้อยแล้วก็จดบันทึกสิ่งที่เรารู้สึกในตอนเช้าของแต่ละวันว่าเราวันนี้เรารู้สึกมีความสุขวันนี้เรารู้สึกเหนื่อยวันนี้เรารู้สึกเหมือนเรานอนไม่ค่อยพอสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณนั้นได้สัมผัสกับความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ใช้ในเรื่องของสมองให้น้อยลงมันจะทำให้เราสื่อสารด้วยหัวใจได้มากขึ้นนะคะยังไงมันก็เป็นการดูดวงโดยรวมหวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไปนะนี่ก็เป็นการแนะนำเหมือนกับว่าเออบางทีมันอาจจะช่วยไกด์อะไรคุณได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยและสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแล้วก็จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังสวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สามในหัวข้อ เซนส์คุณดีแค่ไหน เราจะมาดูนะว่าในเรื่องของการสัมผัส มิติลี้ลับ เอ่อ เรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของลางสังหรณ์นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้เนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ สำหรับเรื่องของคุณนั้นคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีทั้งในเรื่องของ เอ่อ เป็นคนที่ปาร์ตี้ก็ได้นะ เป็นสายเงียบก็ได้นะ ใช้ชีวิตค่อนข้างจะอิสระเสรีมีความสุขนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่คนที่ลืมเรื่องราวเจ็บปวดง่ายนักนะ อาจจะเรียกได้ว่าอะไรที่เคยผ่านมาในชีวิตแล้วเป็นเรื่องที่มันเจ็บปวดมากๆ ช้ำใจสุดๆ คุณจะเก็บแบบ จำฝังใจไม่ปล่อยวาง ไม่ทิ้งเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ เหมือนยังคงเก็บเรื่องราวที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วเป็นเรื่องแย่ๆ หรือว่าเรื่องลบๆ เรื่องทุกข์ๆเอาไว้ในตัวอยู่พอสมควร แต่หน้าฉากของคุณนะดูเป็นคนที่แฮปปี้มีความสุข ดูเป็นคนที่เข้า เอ่อ เข้าสังคมเก่ง เข้ากับคนได้ง่าย แล้วก็รู้ว่าแบบเป็นคนที่ดูเหมือนกับ มี มีความสุขในตัวเองอะค่ะ แต่ลึกๆแล้วอะคุณเป็นคนที่เก็บในเรื่องของความเครียด เรื่องของความเศร้าเอาไว้ในตัวค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็พยายามแสดงออกเหมือนเป็นคนที่มีความสุข เหมือนเป็นคนที่แฮปปี้หลั่นล้าอยู่ตลอดเวลา ไม่อยากจะให้ใครอะรู้ว่าจริงๆแล้วข้างในลึกๆอะคุณมีความกังวลใจ มีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจอยู่ คนบางคนอาจจะเคยผ่านเรื่องราวการแต่งงาน หรือว่าการมี คอมมิตเมนต์ ความสัมพันธ์ อะไรที่แบบจบกันไปที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะ หรือแม้แต่การตัดขาดความสัมพันธ์จากคนที่คุณรู้สึกว่าเขาแบบเคยเป็นคนที่ให้ความสุขกับคุณมากๆ แต่ว่าในวันนี้เหมือนมัน มันไม่ใช่แบบเดิมอีกแล้ว แล้วคุณก็เพิ่งจบมันไป แล้วคุณก็ยังคงเสียใจกับสิ่งเหล่านั้นอยู่นะคะ สำหรับไพ่ Oracle เขาก็มีแนะนำนะ บอกว่าให้คุณน่ะลองเอ่อรวบรวมสิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นตัวตนของคุณนะคะ ลองใช้สัญชาตญาณในการค้นหาคนที่เหมือนกับคุณ หรือว่าให้คุณนั้นออกไปเชื่อมต่อกับผู้คนให้มากขึ้นนะคะ อาจจะเข้าสังคมหรือว่าเรียนรู้ที่จะใส่ใจผู้คน การแบ่งปันเรื่องราวของคุณกับคนอื่นให้มากขึ้น เปิดใจนะคะ เปิดใจในการพูดคุย หรือว่าสืบค้นความเป็นตัวตนของคนที่เหมือนกันกับคุณนะคะ คุณอาจจะใส่ใจการคบเพื่อนหรือว่าคนรอบตัวให้มากกว่านี้ อาจจะเปิดใจคุยกับเขาในเรื่องของคุณ รวมทั้งการที่รับฟังเขาอย่างจริงใจ แล้วก็รับฟังให้มากขึ้น เพื่อที่จะได้ค้นหาว่าใครบนโลกใบนี้ที่มีเรื่องราวคล้ายๆกันกับเรา หรือแม้กระทั่งความชอบแบบเดียวกัน ลองหาพรรคพวกนะคะที่ชื่นชอบในเรื่องราวเดียวกันกับคุณนะคะ อาจจะเป็นการแบบไปทำอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบ อย่างพวกงานอดิเรกอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วลองหากลุ่มคนในรูปแบบเดียวกันดูนะ เพราะว่าเหมือนพลังงานเรื่องของ Sixth Sense คุณเนี่ยมันยังไม่ได้เปิดขนาดนั้นนะคะ มัน มันอาจจะมีในเรื่องของการแบบแวบๆเข้ามาในหัวในตอนที่คุณฝันหรืออะไรพวกนี้บ้าง แต่ว่ามันด้วยความที่คุณยัง มัน มันอาจจะเป็นเฉพาะช่วงนี้ก็ได้นะ ที่คุณยังแบบเก็บความรู้สึกทุกข์ทรมานใจ ความสัมพันธ์แย่ๆ เรื่องราวเก่าๆ แล้วก็แบบเหมือนช่วงเวลาเนี้ยคุณยังไม่เปิดใจให้กับ เอ่อ เซนส์หรือว่า จิตใต้สำนึกของคุณมันปิดอยู่อะค่ะ มันอยู่ในช่วงเวลาของการแบบ มีเหมือนมีขยะเข้ามากองในจิตใจเนาะ แล้วมันทำให้เราแบบไม่สามารถที่จะเปิดตัวเองให้โฟลว์ให้แบบเป็นหนึ่งเดียวกับพลังจักรวาลได้อะค่ะ เขาก็เลยแนะนำอย่างเงี้ยว่าให้คุณน่ะลองไปหางานอดิเรกทำ หรือว่าไปหาคนในกลุ่มแบบเดียวกันที่ชื่นชอบเรื่องเดียวกันกับคุณ แล้วพูดคุยกันรู้เรื่อง แล้วไปในทางเดียวกันได้ค่ะ การที่มีพลังกลุ่มในการสนับสนุนคุณเนี่ย มันจะช่วยให้คุณนั้น เอ่อ มีความเชื่อมต่อกับผู้คน เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น และมันจะทำให้พลังของ เอ่อ เรื่องของ Sixth Sense อะไรพวกนี้ค่ะ มันเปิดได้ง่ายขึ้น และทำให้เขาสื่อสารกับคุณได้มากขึ้น เมื่อคุณนั้นออกไปให้ความ เข้าใจหรือว่าให้การเรียนรู้กับคนบนโลกมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคนกองนี้ Sixth Sense ของคุณนะอาจจะได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่นะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นช่วงเนี้ยที่คุณยังมีเรื่องราวที่แบบยังเจ็บปวดยังช้ำใจอยู่ มันก็เลยบล็อกพลังงานตรงนี้ไป ขอให้คุณไปเคลียร์ตัวเองแล้วก็ล้างพลังงานตรงนี้ออกซะ เพื่อปล่อยวางกับชีวิตให้มันมากขึ้น ให้ชีวิตนั้นมีแต่ความแบบ ความสบายใจ ความอิ่มเอมใจ แล้วถึงเวลานั้นนะคะ จิตคุณจะได้เปิดและล้างพลังงานจักระให้คุณนั้นสามารถเชื่อมโยงกับพลังงานจักรวาลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วยังไงก็ตามมันเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไป หวังว่ามันจะเป็น guideline อะไรที่ช่วยคุณได้บ้างในช่วงเวลานี้ แล้วก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะ พูดคุยกันมาในคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สี่ในหัวข้อเซนส์คุณดีแค่ไหน เราจะมาดูในเรื่องของเซนส์สัมผัสจิตวิญญาณเรื่องราวของลางสังหรณ์อะไรพวกนี้นะคะว่าคุณนั้นมีในเรื่องราวเหล่านี้ แค่ไหนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะก็เรียกได้ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความแบบอาจจะเออดูเป็นคนที่รับรู้อะไรได้ง่ายนะคะอาจจะมีในเรื่องของเซนส์ลางสังหรณ์ดั้งเดิมอยู่แล้วแหละบางคนอาจจะมีความแบบปิ๊งแวบหรือว่าอะไรที่เหมือนกับว่าเข้ามาในหัวหรือว่าเข้ามาในจิตใจในความรู้สึกช่วงเวลาต่างๆในชีวิตนะคะอาจจะเป็น step ของการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันจะเข้ามาเปลี่ยนคุณในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตนะคุณก็จะมีความแบบสื่อสัมผัสได้ว่า ตอนนี้มันกำลังมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในใจของคุณในจิตวิญญาณในจิตใต้สำนึกในเรื่องราวรอบๆตัวมันกำลังจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างไปนะคะ หรือแม้แต่ช่วงเวลานี้ค่ะ คุณก็กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณไปสู่อีกขั้นหนึ่งเลยนะคะ เรียกได้ว่ามีการตื่นรู้และถูกกระตุ้นให้เกิดการตื่นรู้ภายในขึ้นมานะคะ และช่วงเวลานี้ค่ะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการสับสนภายในใจ ความรู้สึกอึดอัด ความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากลำบากเกินกว่าที่จะเข้าใจจิตใจของตัวเอง อยู่ในสภาวะที่สับสนขัดแย้ง แล้วก็เหมือนกับตัวตนของคุณเดิมๆอะค่ะ กับตัวตนที่จะเป็นในอนาคตมันกำลังอยู่ในสภาวะที่ย้อนแย้งกันอยู่ แล้วคุณก็รู้สึกกังวลใจกับมันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันแน่นะตอนนี้ ซึ่งไพ่ Oracle เขาก็บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาของการถูกกระตุ้นให้ตื่นตัวนะคะ ให้ตื่นรู้ในจิตวิญญาณมากขึ้น เขากำลังเรียกหาให้คุณนั้นมีในเรื่องของส่วนร่วมกับจักรวาล หรือแม้กระทั่งการที่คุณนั้นจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับโลกใบนี้ค่ะ เหมือนไพ่เขาบอกให้คุณนะออกไปทำอะไรที่มันมีประโยชน์กับสังคมหรือว่าเพื่อนร่วมโลกให้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่คุณจะได้เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นภายในใจของคุณว่ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปนะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นเวลาที่ยากลำบากในการที่จะต้องอดทนในการที่จะต้องทำความเข้าใจจิตใจหรือว่าเรื่องราวของคุณเอง เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับการเปลี่ยนถ่ายพลังงานไปสู่คนที่ เปิดรับพลังงานของจักรวาลได้ดีมากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะมีการเรียนรู้ในเรื่องของการทำความสะอาดจักระ การนั่งสมาธิ การเข้าฌาน หรือว่าการที่คุณนั้นไปเจอประสบการณ์ของทวินเฟลม หรือว่าคู่รักอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันทำให้คุณนั้นถูกกระตุ้นแล้วก็หันมาใส่ใจกับเสียงของหัวใจตัวเองมากขึ้น หันมาเปิดในโลกของจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะ แต่ในไพ่มันก็ขึ้นเหมือนกับว่าช่วงเวลาเนี้ยคุณยังไม่เข้าใจมันอย่างชัดเจน มันก็เลยเหมือนกับคุณพยายามที่จะตัดความคิด หรือว่าพยายามที่จะเลิกสื่อสารกับพลังงานภายในหรือเสียงภายในของคุณ เพราะคุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทรมานจนคุณไม่อยากที่จะสัมผัสหรือรับรู้ คุณอยากที่จะใช้ชีวิตเหมือนเดิม อยากที่จะมีจิตใจที่ปกติที่สบายที่ไม่ต้องมารู้สึกถึงความทุกข์ รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้เหมือนกับการสื่อสารตรงนี้เขา เขาเข้ามาเตือนนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นให้คุณรับรู้ว่ามันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตเพื่อไปอยู่ในจุดที่มันดีกว่าได้แล้วนะตอนนี้นะสำหรับในเรื่องของเซนส์สัมผัสของคุณนะคะ เออแม่หมอมองว่านะสำหรับคนกองนี้เนี่ยคุณน่าจะมีสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าน่าจะมากกว่าทุกๆกองนะตอนนี้ เพียงแค่มันยัง มันยังขาดการแบบสัมผัสกับเสียงภายในใจหรือการทำอะไรตามที่จักรวาลเขาส่งมาให้อะค่ะ บางครั้งคุณอาจจะต้องยอมรับมันนะ ยอมที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองนั้นได้ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนในรูปแบบหนึ่ง หรือว่าลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตในแบบที่จักรวาลเขาจัดสรรมาให้มากขึ้น ลองดูค่ะ มันไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าหากคุณรู้สึกว่าการที่เป็นตัวตนคุณแบบเดิมมันไม่ได้มีอะไรที่มันเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว มันไม่สามารถเป็นแบบเดิมได้อีกต่อไปแล้ว การเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณจะต้องเป็นในอีกแบบหนึ่งเนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นมันไปในถึงจุดที่มันจะต้องชัดเจนได้เร็วขึ้นกว่าที่คุณจะมาแบบบล็อกมันไว้หรือว่าตัดมันออกหรือว่าพยายามที่จะยื้อให้ตัวตนของคุณนั้นยังคงเป็นคนเดิมอยู่นะคะ และไม่ว่ายังไงก็ตามนี่ก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไปนะ ยังไงคนกองนี้ค่ะ อาจจะต้องไปทำเรื่องของการเปิดจักระหรือว่าการทำจิตใจให้สบายๆเพื่อที่จะรับฟังเสียงของหัวใจและทำตามสิ่งที่คุณนั้นจำเป็นจะต้องทำเพื่อที่เขาจัดสรรสิ่งที่จะทำให้จิตวิญญาณของคุณนั้นได้เติบโตไปเรียบร้อยนะคะ ก็ขอให้เชื่อให้ฟังให้มากหรือว่าพยายามทำอะไรที่มันดูแล้วคุณรู้สึกว่าถ้าหากมันยังอึดอัดใจยังไม่สบายใจ คุณก็แค่ทำในสิ่งที่คุณไม่อยากจะทำและคุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำ เอองงหรือเปล่า อารมณ์เหมือนแบบคุณรู้ว่ามันต้องทำแหละ แต่ว่าคุณน่ะยังรู้สึกอึดอัดยังไม่อยากจะทำมัน ก็ทำมันไปเลยค่ะ เพื่อที่จะให้มันถึงจุดที่คุณรู้ว่าเอออันนี้มันใช่หรือไม่ใช่กันแน่นะคะ ยังไงก็อย่าอินมากจนเกินไป อย่าเอาไปเครียด อย่าเอาไปทุกข์ค่ะ ดูดวงเพื่อเป็นการ guideline ทำนายทายทักชีวิตที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขถึงอนาคตที่เรากำลังจะเผชิญหน้านะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอเช่นเคยนะคะ และสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันมาได้ เราจะมาเปิดไพ่ pick a card ให้คุณอย่างนี้เรื่อยๆ เพื่อเป็นกัลยาณมิตรเป็นสื่อในการ guideline นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ